ข่าวเช้านะคะมีประเด็นเรื่องของการร้องเรียนการทุจริตนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะปปช.จังหวัดตรังนะคะได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะว่าวัฒนธรรมจังหวัดตรังคุณประยูรหนูสุขเนี่ยอาจจะกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะคะเพราะว่ามีการตั้งเบิกฎีกาในระบบการเบิกจ่ายของกระทรวงการคลังจากงบกลางเป็นค่าการศึกษาบุตรโดยไม่มีเอกสารประกอบการเบิกแล้วก็มีการเบียดบังเงินดังกล่าวไปเป็นของตนเองหรือของผู้อื่นโดยทุจริตนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดตรัง รับเรื่องกล่าวหาพฤติกรรมการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดเกี่ยวข้อง ของวัฒนธรรมจังหวัดตรังประยูร หนูสุข กรณีการตั้งเบิกฎีกาในระบบ GFMIS จากงบกลางเป็นค่าการศึกษาบุตรโดยไม่มีเอกสารประกอบการเบิกแล้วยังเบียดบังเงินดังกล่าวไปเป็นของตนเองหรือของผู้อื่นโดยทุจริต
อดีตวัฒนธรรมจังหวัดตรัง นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดูวงเงินที่มีการทุจริตไม่มากนะครับ หลักหมื่น แต่ ในการทำงานของส่วนราชการผมเข้าใจบางทีว่าเรามักจะปล่อยปละละเลยนะครับ อะไรที่เป็นอำนาจของหัวหน้าส่วน อะไรที่ต้องอนุมัติอนุญาตบางทีไม่ได้ดำเนินการเองปล่อยให้ลูกน้องไปทำนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ลูกจ้างไปดำเนินการเองนะครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ในปี 59 เนี่ย ช่วงเดือนสิงหาปี 59 นะครับ ระบบราชการนะครับ เวลาเบิกจ่ายก็เรียกว่าระบบ EFMIS นะครับ การระบบเบิกจ่ายภาครัฐ ซึ่งในการเบิกจ่ายภาครัฐเนี่ย มันจะมี 3 ส่วน ถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านจะมีกุญแจ 3 ตัว นะครับ แต่ว่าในทางภาษาอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเป็น password อันแรกก็คือ ผู้เข้าดำเนินการในการยื่นเรื่องราวในการขอเบิกต่างๆ เช่นเบิกค่าเช่าบ้านเบิกค่าการศึกษาบุตร คนที่ 1นะครับ คนที่ 2 ก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายขึ้นมา เป็นผู้ที่ต้องตรวจสอบในเรื่องของกระบวนการต่างๆ ว่าถูกต้องไหม คนสุดท้ายก็คือหัวหน้าส่วนก็คือท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ แต่ในการดำเนินการเรื่องนี้นะครับกลับปล่อยให้ลูกจ้างเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมดเลยนะครับ ในการยื่นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เขายื่นเรื่องเพื่อขอเบิก ค่าการศึกษาบุตรนะครับ เป็นเงิน 75,000 บาทเองนะครับ ยื่นไปนะครับ ยื่นไปโดยที่ว่า เจ้าหน้าที่ที่ว่าต้องรับผิดชอบตามหลักต่างๆที่สามกุญแจหลักที่ผมบอกนะครับ ไม่ได้เข้าไปตรวจสอบอะไรเลยนะครับปล่อยลูกจ้างดำเนินการนะครับ โดยยื่นที่ไม่มีเอกสารด้วยนะครับ การก็พูดง่ายๆก็คือเป็นการยื่นเพื่อขอเบิกค่าการศึกษาบุตรอันเป็นเท็จเป็นเงิน 75,000 บาทนะครับจนไปถึงท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ก็มีการอนุมัติเงินออกมานะครับ เมื่ออนุมัติเงินออกมาในระบบแล้วนะครับในระบบ GFMIS นะครับ จะต้องมีการเขียนเช็คนะครับ วิธีการอีกอันก็คือเขาใช้วิธีการ มีการเบิกค่าเช่าบ้านอีก 25,000 บาทนะครับเบิกอีก 25,000 บาทในส่วน 25,000 บาทเนี่ยเป็นการเบิกที่ถูกต้องนะครับเป็นการเบิกที่ถูกต้องนะครับเสร็จแล้ววิธีการก็คือลูกจ้างอะไรเนี่ยให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เบิกเขียนเช็คเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาแก้ไขตัวเลขโดยใช้ปากกาลบได้นะครับแก้ไขเป็น101,000 กว่าบาทนะครับเสร็จแล้วก็ มีการเอาไปเบิกนะครับส่วนที่ต่างนะครับก็ ลูกจ้างดังกล่าวก็อ้างว่าเอาเข้าบัญชีตัวเองเสร็จแล้วเอาไปมอบให้กับวัฒนธรรมจังหวัดนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนนะครับเป็นเงิน 75,000 บาทนะครับ
คณะกรรมการปปช.มีมติว่าการกระทำของประยูร หนูสุขและแน่งน้อยมากมูลผู้ถูกกล่าวหาที่ 6 มีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนเอง หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตหรือยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสียตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 มาตรา 151 มาตรา 157 และความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 123/1 ประกอบมาตรา 192 และมีมูลเป็นความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงตามพระราชบัญญัติระเบียบราชการพลเรือนปีพุทธศักราช 2551 มาตรา 85
เรื่องนี้นะครับทางคณะกรรมการปปชนะครับได้ไต่สวนและก็วินิจฉัยแล้วนะครับมีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด6คนด้วยกันนะครับคนแรกก็คือตัว อดีตวัฒนธรรมจังหวัด นะครับช่วงปี59นะครับคุณประยูร หนูสุขนะครับผู้ต้องหาคนที่6ก็คือคุณเหน่งน้อยมูลมากอันนี้ลูกจ้างนะครับ คนที่3นะครับคนที่3ก็คือคุณยินดีบริพัตรนะครับอันนี้ในฐานะหัวหน้าฝ่ายนะครับคนที่4คุณสรัญญาสิงห์นุ้ยนะครับในส่วนของจะเป็นในส่วนของกลุ่มที่2นะครับ แล้วก็ในส่วนอีก2ท่าน คุณเนตรนภา กุลันนาคนะครับแล้วก็คุณวิยดา ไฟสงนะครับ ทั้งหมดนะครับทางคณะกรรมการปปชได้วิจัยแล้วก็ชี้มูลในส่วนของตัววัฒนธรรมจังหวัดและก็ลูกจ้างนะครับในมาตรา147 151 และก็157นะครับในเรื่องของการยักยอกและก็ใช้อำนาจโดยทุจริต
ส่วนการกระทำของยินดีบริพันธ์ผู้ถูกกล่าวหาที่ 3 และสรัญญาสิงห์นุ้ยผู้ถูกกล่าวหาที่ 5 มติเสียงข้างมากไม่ปรากฏข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานว่าได้กระทำความผิดทางอาญาตามที่กล่าวหา ส่วนความผิดทางวินัยกรรมการปปช.มีมติเอกฉันท์9เสียง ยินดีบริพันธ์และสรัญญาสิงห์นุ้ย มีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงฐานไม่รักษาประโยชน์ของทางราชการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามพระราชบัญญัติระเบียบราชการพลเรือน ปีพุทธศักราช 2551 มาตรา 85
ในส่วนของอีกกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีหน้าที่และไม่ทำนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวด้วยก็คือคณะกรรมการปปช.ชี้มูลวินัยร้ายแรงนะครับไม่มีอาญานะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้แต่ก็เป็นการละเลยนะครับละเลยโดยอย่างร้ายแรงนะครับ ในเรื่องของชี้มูลวินัยร้ายแรงในเรื่องของการ ไม่รักษาประโยชน์ของทางราชการหรือว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบนะครับ ส่วนอีกสองท่านนะครับ คุณเนตรภาและคุณวิยดานะครับทางกระบวนเห็นว่าไม่เกี่ยวข้องก็เลยให้ข้อกล่าวหาตกไปนะครับสรุปว่าเรื่องนี้ตอนนี้ก็ส่งทางอัยการฟ้องศาลนะครับในส่วนของการ ดำเนินการทางวินัยนะครับ ตอนนี้ทางต้นสังกัดนะครับกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการให้ได้ออกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ทางผู้ถูกกล่าวหาเองก็ใช้สิทธิ์ตามสิทธิที่มีในเรื่องของศาลปกครองและต่างๆอยู่นะครับ ก็ถือว่าเรื่องนี้ถือว่าผู้กล่าวหายังบริสุทธิ์อยู่นะครับตราบใดที่ทางศาลยังไม่พิจารณาตัดสินลงโทษครับ